งนะคะ ถ้าเป็นสมัยสมัยของของ ของเราก็เป็นแบงค์ร้อยเนาะแบงค์ร้อยที่เป็นสีแดง ใหญ่มาก นี่ค่ะ พี่แสงกำลังหา คือแบงค์เก่าค่ะ แบงค์เก่าหาดูยากนะคะ อันนี้พี่แสงมีหนึ่งใบกับเหรียญสิบสตางค์มีหนึ่งเหรียญค่ะ นี่ค่ะ เหรียญสิบสตางค์ซึ่งอยากนำเสนอมากๆเลยที่อยากให้เห็นนะคะ คือพศอยู่ตรงรอบๆรูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ จะมีพศให้เห็นอย่างเด่นชัดค่ะ ตอนแรกพี่แสงก็ไม่เห็นหรอก คุณเอ่อเป็นหนึ่ง คุณเป็นหนึ่งเก่งมากค่ะ คุณเป็นหนึ่งเอ่อเก่งมากๆเลย พอพี่แสงหยิบ หยิบเหรียญอะไรขึ้นมาบอกพศได้ด้วยนะ เออ บอกพศได้ด้วย พี่แสงก็อืมเขาเก่งมาก มีข้อมูล ข้อมูลที่ดี ซึ่งถ้าเราอยากรู้นะคะ ประวัติต่างๆ เราสามารถเออถ่ายรูปที่ Google เนาะ แล้วเราก็สามารถดูได้ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แสงด้วยนะ นี่ค่ะ สิบสตางค์ สิบสตางค์ อันนี้คือสิบสตางค์นะคะ ซึ่งพี่แสงเองก็มีอยู่เหรียญเดียว แล้วก็แบงค์ห้าสิบก็มีอยู่หนึ่งใบค่ะ มีอยู่หนึ่งใบนะคะ แบงค์หนึ่งบาท แบงค์หนึ่งบาทค่ะ แบงค์หนึ่งบาท อันนี้ก็เช่นกันมีหนึ่งใบ เอาไว้สะสม love สอง พี่แสงมองไม่เห็นหรอกว่ามันมันไม่ขึ้น love มันไม่ขึ้นให้ มองไม่เห็น ขึ้นแต่จำนวนคนดู นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าแบงค์หนึ่งบาท แบงค์หนึ่งบาท อันนี้ก็อายุ อายุเก้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ ใบนี้ เก้าสิบกว่าปี ประมาณเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบงค์นี้ แบงค์นี้ก็เช่นกันค่ะ ก็อยู่ในพศสองสี่นะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าขึ้น อันนี้ก็เช่นกันค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ แบงค์เจ็ดสิบเนี่ยก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีนะคะ เพราะว่าเพิ่งสะสมเมื่อ อันนี้ ครองราชย์ครบเจ็ดสิบปีนะคะครองราชย์ครบเจ็ดสิบปี หลายๆคนน่ะน่าจะมี แต่อันเนี้ย พี่แสงคิดว่าพี่แสง เป็นหนึ่งในนั้นที่มีก็คือแบงค์หนึ่งบาทนะคะ แบงค์หนึ่งบาทกับแบงค์ห้าสิบค่ะ นี่ค่ะ แบงค์ห้าสิบ ซึ่งพี่แสงมี แล้วก็สะสมเอาไว้สะสมไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะคะ แล้วก็ ถ่ายเอาไว้เป็นสตอรี่ของตัวเองใน YouTube ค่ะ เอาไว้ ใน YouTube เนาะ ก็มีเรื่องราวของ ของเราเนี่ยเอาไว้ดูค่ะ อันนี้เป็นแบงค์ห้าบาทนะคะ อันนี้เป็นแบงค์ห้าบาทค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแบงค์หนึ่งบาทกันก่อน แบงค์หนึ่งบาทตรงนี้ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้